จ๋าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง อะไรดีเนาะ หรออ่ะอ่ะอ่ะงั้นปออา ปออาปาไม้โท
ป้า
ปออาปาไม้ตี
ป้า
ปออาปาไม้จัตตาวา
จุ๋งดิง
จุงถิงคืออะไรคะ
พอดี
พอดีหล่ะ พออพอไม้เอก
บ้า
เหรอคุณพ่ออยู่ไหนคะ
นู่น
หลาบายบายส่งจุ๊บด้วย
ไอ้ตัวใดตัวใจตัวใจละตัวตัวตัวเรา ตัวแบโกเนาะ ตัวตังตาป่าตัวรู้ใจ ทำโมแม่มาโนบาตังที่ตัวเรา
เฮ้ย คนละอันขอเออขออ่า
ไอ้ตัว ใจ ตัวใจตัวเราตัวตัวเราตัวไปตัวเราตัวตัวรู้ตาตังตังตา ตัวเลี้ยวป่า อันตัวจะได้ที่ไรอยู่เกี่ยวใจตัวมีอะไรมีวิตาจากา เอ้ยตัวเขามีตาตัว
ครูขอระบายสีก่อนดีกว่า
ตกลงตกลงจบหรือยังคะลูก
ระบายสีก่อน
จบไปจบ
ไม่จบเอาใหม่อ่ะ
อ่ะ
ก็เอ้ยก็ไก่
ปะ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 
อ่ะ bye bye สิซัพพอ bye bye
ฉันเรียนดนตรีไทย แม่ฉันเรียนดนตรีไทย กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่เรือ กอเอ๋ยกอไก่
มาดูเจ้เหรอ
ขอไข่อยู่เรือ พอดีเราเล พอดีเป็นเล
เจ้ทำอะไรคะ
ที่จะมัน
คะ
เจ้ทำอะไรนะคะ
ที่จะมัน
ทำการบ้าน bye bye เจ้เดี๋ยว bye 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 พอดีเลย bye bye.